นั่นคือผลพลอยได้
อืม
แล้วเรื่องหลักๆของเราก็คือว่าปุ๋ยกอแรกของเราเนี่ยมีจุลินทรีย์ค่อนข้างเยอะมาก
อืม
และจุลินทรีย์พวกนี้เป็นจุลินทรีย์ที่กินเชื้อราเป็นจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ปรับสภาพดินฟื้นฟูดินเพราะดินเนี่ยถูกใช้งานหนักมากและเสื่อมสภาพผมบอกกับลุงยันว่าขอเวลาไม่เกิน10
ครับ
วัน และ10 วันผมก็ขึ้นมาดูปรากฏว่าต้นที่ตัดสินใจว่าจะโค่นทิ้งแล้ว
อ่า
จะทำลายแล้วจะตัดออกแล้วปลูกใหม่แตกใบใหม่หมดเลย วันนี้มาเนี่ยลุงใส่เป็นครั้งที่2แล้วและใบเนี่ยจากที่เราไปดูมา
อืม
ดีขึ้นเยอะมากบางต้นไม่มีใบเลย
ครับ
ไม่มีกิ่งตายแล้วมันออกที่ต้น ไปดูมาเมื่อสักครู่นะครับ
มหัศจรรย์นะมหัศจรรย์
งานนี้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องบังเอิญที่
อืม
ไม่น่าบังเอิญเพราะว่ามาสวนลุงยันครั้งแรกเนี่ย
ใช่ อืม
ไม่รู้ทางมา ต้องขอบคุณพี่เปียกกับ
พี่เปียกครับ
ลุงเรือนะครับ
ลุงเรืองนะครับ
ที่พามาแบบสมบุกสมบันมากเดี๋ยวอาจจะเห็นบางคลิปที่ว่าขึ้นเขาลงเขารถพังเพื่อจะมาสวนนี้ นะครับ
<laughs>
ก็อยากจะฝากบอกพี่น้องเกษตรกรว่า อย่าไปตกใจถ้าต้นไม้มีปัญหา
ครับ ครับ
เราช่วยแก้ไขได้
อืม
แค่ปรึกษาเราก็จะบอกแล้วครับว่าทำยังไง นะครับดูสาเหตุให้ออกว่าเกิดจากอะไรแล้วเรารักษาที่สาเหตุต้นไม้ของท่านฟื้นแน่นอนและดีแน่นอนครับ
โอเคครับนี่คือคำยืนยันจากท่านอาจารย์ นะฮะท่านอาจารย์หนึ่งอาจารย์ประจำของบริษัทเรานะครับที่มีความรู้เรื่อง ทุเรียนหรือว่าพืชต่างๆในการใช้ปุ๋ยนะครับพี่เปียกครับพี่เปียกขึ้นมาแล้ว
ครับ
ผลมาเป็นแบบนี้อ่ะคุณลุงยันเจ้าของสวนยืนยันไหมพี่รู้สึกไงบ้างครับความรู้สึก
ผมเห็นเจ้าของสวนเนี่ย มีความดีใจมาก ดีใจมากที่ต้นทุเรียน
<laughs>
ต้นมังคุดของเขาเนี่ย
ฟื้นฟู
รัดขึ้นมาใหม่ขึ้นแตกมาใหม่หมดเลยไม่ตายแล้วเนี่ย
ฟื้น อืม
ผมก็มีความดีใจในตัวผมเองว่าได้แนะนำของดีให้กับเจ้าของสวนแล้ว
อื ม ก็แสดงว่ากอแรกของเราสามารถที่จะช่วยถูกจังหวะถูกโอกาสนะครับคุณลุงที่พามาเป็นไงครับผมเป็นไงบ้างจริงไหมฮะเรื่องนี้จริงไหม ลองยืนยันให้กับท่านผู้ชมดูนะอันนี้ทั่วประเทศนะเอาทั่วประเทศ เราไม่ได้มาโปรโมทสินค้าอะไรทั้งสิ้นเลยแต่เรามาดูว่าผลที่เราใช้สินค้าของเรานั้นเกิดเปลี่ยนแปลงนะคุณลุงยืนยันครับผม
อันนี้ผมก็ดีใจแทนพี่ผมด้วย
โอ้
ครับเพราะว่าที่มาเนี่ยก็ไม่รู้ว่าพี่อยู่ตรงไหนก็ดันด้นมา
ครับ
พอมาเจอแล้วผลสำเร็จเขาได้เป็นอย่างนี้ผมก็พอดีใจไปด้วยเพราะผมพูดไม่ค่อยจะเป็น
<laughs> ก็แค่เห็นก็โอเคนะ
ครับ ครับ
โอเคก็นะฮะมันเป็นอะไรที่ว่าเขาขีดเส้นมาให้เราแล้วนะครับบางสิ่งบางอย่างคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้แต่เป็นไปแล้วนะครับซีโอครับวันนี้รู้สึกไงบ้าง
ครับวันนี้
กินหมดไปกี่ลูกแล้วทุเรียน
วันนี้ ทุเรียนได้กินถึงสวนเลยนะ
จุดตัวเลย
อร่อยมากๆเลยครับทีนี้ครับสำคัญครับเมื่อกี้ผมได้ถาม คนที่เอาไปใช้
ครับ
คือพนักงานสวนนะครับชาวสวนของเขาเองครับเมื่อกี้สัมภาษณ์สดๆเลยต้นทุเรียนเกือบจะตายทั้งสวนเลยวันนี้เขาขอบคุณนะครับเฮติโกตาเรือกอแรกเราเนี่ย
คนงานสวน ครับ
มาชุบชีวิตมาฟื้นต้นไม้ที่กำลังจะตายแล้วอะ
นอนติดเตียงแล้วพี่น้องครับ
แต่ละกิ่งแต่ละกิ่งนี่คือตายแล้วครับ
ICU เลย
แต่
ไอซียูแล้วคุณลุง
ใช้ระยะเวลาแค่1 สัปดาห์หรือ10 วันครับมีอะไรครับกิ่งออกมาเต็มต้นเลย
มีการเปลี่ยนแปลงเยอะโอ้
มีการเปลี่ยนแปลงเยอะเลยครับวันนี้ได้ลงมาพื้นที่เองได้เห็นเองได้เจอเจ้าสวนเองนะครับโอ้ประทับใจมากเลยครับ
ครับ
แพทริกโกตาเรือกอแรกเขาอย่าลืมนะครับฝากพี่น้องชาวเกษตรกรทุกชนิดนะครับฝากด้วยนะครับตรงนี้ครับโอเคครับ
ไม่เชื่อก็ไม่ต้องใช้นะครับแต่ถ้าอยากใช้มาหาคุณลุงยันนะฮะจันทบุรีมีเพียงเจ้าเดียวนะครับตรงนี้ที่พิสูจน์แล้วว่าเห็นผลนะครับนะโอเคนะครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่เปียกขอบคุณคุณลุงทุกท่านขอบคุณท่านอาจารย์มากนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เราจะสร้างสรรค์พี่น้องเกษตรกรให้ฟื้นชีวิตขึ้นมาใหม่นะครับเพราะว่าหัวใจของพี่น้องจันทบุรีหรือภาคตะวันออกนี้ก็คือทุเรียน
ครับ
นะครับคาดว่าปีหน้าจะเอาสักกี่ล้านครับผม
สองเท่าสองเท่า
2 เท่าจากที่นี่นะครับ
แล้วแต่อาจารย์
แล้วแต่อาจารย์นะ คิดว่าจะใช้ของเราต่อเนื่องไหมฮะ
ก็ต่อเนื่องครับ
โอเคนะครับตรงนี้นะก็ขอบคุณคุณลุงมากๆที่ให้เกียรติกับบริษัทเรานะครับบริษัทเราก็ขอบคุณทีมงานท่านอาจารย์นะครับยกซีโรพี่เปียกแล้วก็ทุกท่านนะครับที่มาสัมผัสของจริงวันนี้ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ถ้าท่านอยากรู้จริงต้องมาดูจริงนะครับขอบคุณมากสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ
ครับ